ทำงาน 20 ปียังถูกเลิกจ้าง แรงงานลาวน้ำตาหลั่งไหลหลังถูกเลิกจ้างและกลับคืนถิ่นฐาน กราบสวัสดีสบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้แพรวากะสิมาขอตอบคอมเมนต์ FC นะคะทุกคน ในกรณีเนาะ ที่มีช่องหนึ่งนะทุกคน น้องนกสาวลาวเหนือเอาคลิปแพรวาไปรีแอคชั่นนะทุกคน แล้วก็ไปเว้าต่างๆ นานานะคะว่า แพรวาทำงานอยู่ไทย 20 ปีแล้ว แต่ถูกเจ้านายเลิกจ้าง อันนี้มันเหมือนทำให้เราเสียหาย แล้วก็ทำให้นายจ้างของแพรวาเสียหายด้วยนะคะทุกคนเนาะ ไปพูดเกินความเป็นจริง อย่างที่ในคลิปก่อนหน้านั้นน่ะทุกคนคะ วันนี้แพรวาก็เลยอยากจะขอมาพูดเนาะ อยากจะมาชี้แจงให้มันชัดเจนว่า ผลกระทบจากมวยที่ก่อนหน้านั้นนะคะทุกคน แม้กระทั่งทำงานถูกกฎหมายตั้ง 20 ปีในไทยยังถูกเลิกจ้างเลยเหรอ มันทำให้คนทำงานหรือว่านายจ้างกลับเข้าใจผิด คิดว่าเราอะไปใส่ร้ายเขานะทุกคน แพรวาก็เลยอยากจะออกมาพูดเนาะ อยากจะออกมาชี้แจงนะคะว่ามันไม่จริงเลย การที่เขาเอาคลิปเราอะไปรีแอคชั่น แต่กลับไม่ได้เอาเนื้อหาในคลิปไปรีแอคชั่น กลับเอาคำพูดที่ FC คอมเมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปรีแอคชั่นแล้วไปพูดเองเกินความเป็นจริง มันทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบ และได้รับความเสียหายนะคะทุกคน แพรวาก็เลยอยากจะออกมาแจ้ง FC เนาะ เพราะว่า FC ก็มาถามแพรวาว่า น้องแพรวา บางคนก็เรียกน้อง บางคนก็เรียกหลาน เรียกลูกบ้างเนาะ หนูได้รับผลกระทบจริงเหรอ หนูทำงานมาตั้ง 20 ปี หนูถูกเลิกจ้างเหรอ อะไรต่างๆ นานานะคะทุกคน เพราะว่าคลิปที่เขาทำอ่ะ คือมันรุนแรงมากนะ ในความคิดของแพรวาว่ารุนแรงนะทุกคน และที่สำคัญคือกฎของเราอ่ะ ถ้าเราจะพูดให้คนอื่นในการที่เสียๆ หายๆ แบบว่า บางคนก็เรียกน้อง บางคนก็เรียกหลาน เรียกลูกบ้างเนาะ หนูได้รับผลกระทบจริงเหรอ หนูทำงานมาตั้ง 20 ปี หนูถูกเลิกจ้างเหรอ อะไรต่างๆ นานานะคะทุกคน เพราะว่าคลิปที่เขาทำอ่ะ คือมันรุนแรงมากนะ ในความคิดของแพรวาว่ารุนแรงนะทุกคน และที่สำคัญคือกฎของเราอ่ะ ถ้าเราจะพูดให้คนอื่นในการที่เสียๆ หายๆ แบบนั้นอ่ะ เราไม่ควรที่จะเอาไปทำโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนาะ แต่เขาเอาไปทำเลยโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต แล้วก็พูดเกินความเป็นจริงว่า ทำงานมาตั้ง 20 ปียังถูกเลิกจ้าง น้ำตาหลั่งไหล ต้องหอบกลับคืนถิ่นฐานบ้านเกิด คือคำนั้นคือมันฟังแล้วมันรุนแรงเกินไปนะทุกคน ในฐานะที่เราก็เป็นคนของสาธารณะเนาะ มันก็ควรจะไม่ขนาดนั้น เพราะว่าคลิปนั้นมันเป็นคลิปแรกที่เกิดประเด็นนะทุกคน แพรวาก็เลยอยากบอกเลย จริงๆ อาจจะมีผลกระทบเรื่องการทำงาน หรือว่าเรื่องสิ่งที่เจอ คือในก่อนหน้านั้นแพรวาก็ยอมรับว่าแพรวาพูดไปด้วยผลกระทบบังเอิญนะทุกคน บังเอิญคือน้องที่แพรวารู้จัก และไม่ใช่น้องรักเหมือนที่เขาพูดเลย อันนั้นคือพูดเกินจริง พูดเพื่อจะเอายอดวิวยอดไลค์เกินจริง ใช้คำว่าน้องรัก ทั้งที่ไม่ใช่น้องรักเลย และก็ต้องเดือดร้อน เพราะว่าพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินมากมาย น้องรักอะไรประมาณเนี้ย คือมันเสียหายมากนะทุกคน มันทำให้เหมือนแพรวากลับกลายเป็นคนไม่ดีเลย แพรวาก็เลยจะบอกว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่แพรวารู้จัก แพรวาไปพูดก่อนหน้านั้นก็บอกน้องคนหนึ่งที่รู้จัก ที่เขาจะข้ามมาฝั่งไทย และทีเนี้ยเขาข้ามมาไม่ได้ เพราะว่าพาสปอร์ตของเขาอ่ะ คือมันไม่ถูกต้องอ่ะทุกคน มันขาด เขาก็เลยต้องไปรอพาสปอร์ตใหม่ และทีเนี้ยช่วงนั้นอ่ะ คนทำเยอะมาก พาสปอร์ตอ่ะ มันเลยต้องใช้เวลาจากที่ 15 วันเลื่อนไปเป็น 20 วัน หรือบางคนที่ทำนานทำช้า อาจจะประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนหรือเดือนครึ่ง ในกรณีนั้นนะทุกคน แพรวาก็คิดว่าแพรวาพูดแบบนั้นแล้ว แต่คนที่เอาไปสาวความยาวสาวความยืดนี่มันเกินไปนะคะทุกคน แพรวาก็เลยอยากจะมาชี้แจงเนาะ FC ให้รู้ว่ามันรุนแรง เนื้อหามันรุนแรงเกินไปนะคะ แล้วแพรวาก็อยากจะเคารพนะ บอกว่าต้องขอโทษเจ้านายด้วยเนาะ ที่ทำให้เดือดร้อนนะทุกคน ที่แบบว่าอาจจะน้อยใจที่แบบแพรวาคิดว่าเจ้านายไม่จ้างเรา แพรวาบอกเลยว่าอยู่ไทยมา 20 ปี แพรวาก็ไม่ได้อยู่กับเจ้านายคนเดิม เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่คนเดิมได้แบบว่ากับที่เนาะ และแต่ละที่อ่ะทุกคน คือเราก็ให้ความเคารพ ถ้าเรามาทำอย่างถูกกฎหมายหรือว่าถูกต้องอ่ะ ไม่มีใครที่จะเลิกจ้างเรา บางคนอาจจะได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง แต่ก็คนที่ไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่า เพราะว่าไทยเขาเคร่งครัดเรื่องการที่ว่าไม่ถูกกฎหมาย แต่ถ้ามีกรณีแบบนั้นเขาก็อาจจะให้เรากลับบ้านไปทำในสิ่งที่ถูกกฎหมาย เพื่อจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะทุกคน คือประเด็นนี้เนาะ แต่ที่แพรวาจะพูดนะคะ หันหน้าไปพึ่งใครทำงานในไทย 20 ปียังถูกเลิกจ้าง แรงงานลาวน้ำตาหลั่ง กลับคืนถิ่นฐานด้วยความโศกเศร้า แพรวาบอกเลยนะทุกคน เนื้อหานี้และคอนเทนต์นี้ คอมเมนต์นี้ มันเกี่ยวกับแพรวาโดยตรงที่มีคนหนึ่งบอกว่า แพรวามักจะชอบพูดเนาะว่าแพรวาทำงานในไทย 20 ปี แพรวารู้สึกดีแล้วก็โชคดีมากๆเลย แต่ในกรณีนี้เขากลับไปพูดในทางที่เสียหายๆว่าเจ้านายเลิกจ้างแพรวานั่นเองนะคะทุกคน ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงเลย จริงอาจจะมีเรื่องการประเด็นดราม่าเรื่องมวย แพรวาจะพูดเลยว่าช่วงมันเป็นแค่ จริงๆ ว่าทุกคนทำคอนเทนต์ แต่ไม่ควรทำให้เราเสียหายขนาดนั้นว่าเราได้รับผลกระทบจริงๆ คือมันไม่ใช่ แล้วก็มีคนมาถามเราว่าได้รับผลกระทบหรอ ทำไมถึงได้รับผลกระทบ ทั้งที่หนูทำงานในไทยถึงขนาด 20 ปี มันกลับกลายเป็นมองว่าคนไทยใจร้าย เอาจริงๆ นะทุกคน คนไทยกลับมองว่าคนไทยใจร้ายเลย ในความคิดหรือว่าในหัวข้อหรือในคอมเมนต์ของน้องนกสาวลาวเหนือนั่นเองนะทุกคน มันทำให้ดูเหมือนว่า โห คนไทยใจร้ายจังเลย มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ นะ ขนาดแรงงานลาวเขาทำถูกกฎหมาย 20 ปียังถูกเลิกจ้างเลยเหรอ ทำไมใจร้ายจัง ทำไมไม่ยุติธรรมเลย มันเป็นแค่เรื่องมวย เรื่องคนคนหนึ่งที่เอามาพูด คนทั้งโลก หรือว่าคนทั้งแรงงานทั้งทุกที่ต้องได้รับผลกระทบเลยเหรอ ทั้งถูกกฎหมายก็ได้รับผลกระทบเหรอ ทั้งที่ไม่ถูกกฎหมายก็ได้รับผลกระทบเหรอ มันกลับมองเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วมันก็ทำให้เดือดร้อนมาถึงแพรวาด้วย เพราะว่าเดือดร้อนยังไงตอนนี้นะ จะมี FC ถามเยอะมาก แล้วก็เจ้านายก็เลยบอกว่า มันทำให้เขารู้สึกไม่ดี ทุกคนรู้สึกไม่โอเคว่า เอ้า ทำไมต้องไปพูดให้เราแบบนั้น ทั้งที่ในเนื้อหาแพรวาไม่ได้พูดถึงนายจ้างเลยในคลิปวิดีโอนั้นนะคะทุกคน แพรวาพูดถึงเรื่องการทำงานว่าแพรวาทำงาน 20 ปี และรู้สึกดีมากๆ ต่อคนไทย แต่กลับโดนคนลาวด้วยกันบูลลี่ แต่ทำไมไม่พูดถึงบ้างล่ะ แพรวาพูดเรื่องการทำบัตรในครั้งนั้นอะ จริงว่าตอนนั้นมันทำบัตรยากทุกคน แต่ในกรณีที่ทำบัตรยาก แพรวาก็ได้บอกไปว่ามันทำบัตรยากยังไง เพราะว่าการที่ทำบัตรอะคือน้องของเขาอะ แล้วก็ไม่ได้ใช่แบบเป็นน้องรัก เขาพูดคำว่าน้องรัก คือทำให้เราอะเสียหายโดยตรงเลยนะคะ เหมือนว่าใส่ร้ายเราว่าเราอะพาดพิงถึงเบื้องบน ถึงเจ้าหน้าที่โดยตรง ทั้งที่แพรวาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็อยากจะมาชี้แจงเนาะ อยากจะให้เขามารู้สึกว่า เออ มันพูดให้เราอะพูดเกินจริงนะ มันทำให้เราเสียหาย เราได้รับผลกระทบนะ เราได้รับความเดือดร้อนนะ เราได้รับผล เราห่วงใยความรู้สึกของเจ้านายเรานะ ทั้งที่เจ้านายเราไม่ได้เป็นคนไล่เราออก และเราทำด้วยความจริงใจตลอดมา เราชื่นชม แต่ว่าเจ้านายเรากลับได้รับความแบบว่ากดดันแบบนี้หรอ ถึงเขาจะไม่รู้ว่าเจ้านายแพรวาเป็นใคร แต่ในความเป็นจริงทุกคนมันขึ้นชื่อว่าเจ้านายกับลูกน้องใช่ไหม มันก็ต้องรู้สึกน้อยใจแล้วก็ระคายบ้างแหละนะคะทุกคน แพรวาก็เลยอยากจะบอกว่า แพรวายังทำงานเหมือนเดิม และไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากในมวยกุนขแมร์ครั้งนี้นะคะทุกคน แล้วแพรวาก็ยังโชคดีที่ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่า บ้านใกล้เรือนเคียงของเจ้านายญาติพี่น้องนะทุกคน ยังได้รับความเมตตาปราณีเอื้ออาทรตลอดมาในระยะเวลาที่แพรวาได้อาศัยทำงานในไทย 20 ปีนะคะทุกคน แพรวาก็เลยอยากจะบอกไว้นะ ว่าการที่เขามาพูดแบบนั้นเหมือนใส่ร้ายแพรวาเกินไป เหมือนพูดเกินความเป็นจริงนะคะทุกคน การที่เราจะพูดถึงใครก็แล้วแต่ จะเอ่ยชื่อใครก็แล้วแต่นะคะ เราต้องพูดถึงคนนั้นด้วยสัจจะความจริง บอกเลยทุกคน ถ้าเราจะเอ่ยชื่อ เอ่ยถึงเขาขนาดนั้นอะ เราควรจะพูดในความเป็นจริง ให้เขารู้สึกดี ไม่ใช่จะพูดให้เขารู้สึกแย่ แพรวาบอกเลยนะ ในช่องน้องนกสาวลาวเหนือ พูดถึงแพรวา แพรวารู้สึกแย่มากเลยทุกคน แพรวาคิดว่าเขาบิดเบียนความจริง พูดเกินความเป็นจริง เหมือนกับว่าใส่ร้ายเราเลย มันทำให้เราเดือดร้อน จะเดือดร้อนทางร่างกายไม่ใช่ แต่มันเดือดร้อนทางจิตใจทุกคน มันทำให้เรารู้สึกจิตใจแย่ว่า เออ เราทั้งที่ในคลิปเนื้อหาเราก็ไม่ได้พูดขนาดนั้น แต่ทำไมต้องไปพูดให้เราขนาดนั้น ทั้งที่เราก็ไม่ได้ตกงาน หรือไม่ได้ถูกเลิกจ้างเหมือนที่เขาพูดนะคะ แพรวาก็เลยอยากจะมาชี้แจง FC แล้วก็อยากจะมาพูดนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจว่าประเด็นมันอยู่แค่นี้ ทำไมต้องเอาไปพูดให้มันยืดเยื้อ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โตด้วยนะคะ ก็กรุณาเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถึงจะเป็นคนสาธารณะ หรือว่าคนในโซเชียลรู้จัก แต่เราก็ควรจะให้เกียรติบุคคลนั้นๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ล่วงหน้าเนาะ แพรวาก็คิดว่าเขาคงจะให้ความเป็นธรรมนะคะ คงจะไม่ไปเผยแพร่คลิปที่ไม่ดีแบบนั้นออกไปนะคะ โอเคนะคะ เรื่องนี้แพรวาก็ต้องขอชี้แจงเนาะ และบางคนก็มีคอมเมนต์ว่าสงสารคนลาว แต่ว่าสงสารนะทุกคน หลายๆ คนที่คอมเมนต์ว่าสงสาร เพราะว่าทำงาน 20 ปียังถูกเลิกจ้างใช่ไหมคะ ใครจะไม่สงสารล่ะ มันกลับมองว่าคนไทยใจร้ายมากเลยนะ จริงๆ คนไทยเขาไม่ได้ใช่เป็นคนนิสัยแบบนั้น คนไทยเขาเป็นคนนิสัยดีมาก และคนไทยไม่ใช่เป็นคนไร้เหตุผลนะคะ แพรวายืนยันเลย คนไทยเขาไม่ได้เป็นคนไร้เหตุผล ไร้จรรยาบรรณ ไร้คุณธรรมแบบนั้น อาจจะมีบางคนที่ถูกเลิกจ้าง อาจจะเป็นเพราะคนที่ไม่ได้ทำงานถูกกฎหมายหรือเปล่า อาจจะเป็นคนที่ก้าวร้าว นิสัยไม่ดี ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่รู้จักเคารพในการทำงานหรือเปล่า อาจจะเป็นช่วงนั้นเขาก็เลย เออ มันถือโอกาสนี้แล้วกัน เลิกจ้างอะไรประมาณนี้ ให้แรงงานที่ไม่มีบัตร ไม่ได้ทำถูกต้องกันตามกฎหมายให้กลับบ้านไป เพื่อที่จะไปทำให้มันถูกกฎหมายแล้วค่อยมาใหม่ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ใช่จะเหมารวมหมดทุกอย่างเลยนะคะ คิดให้ดีๆ การที่เราจะมาพูดให้คนอื่นนะคะ แพรวาก็ขอฝากให้คิดค่ะ คลิปนี้แพรวาพูดผิดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ที่ ห่วงใยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอโทษนายจ้างของแพรวาด้วยนะคะ ที่ทำให้รู้สึกไม่ดีทำให้รู้สึกแย่ต้องขอโทษจริง ๆ ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ